น้องมิน ท.ทรงเกียรติยิม And her opponent fighting out of the blue corner. Let's hear it for ก้านแก้ว เพชรไพรัตน์
One thing about me, I'm the baddest alive.
ล้านบาทครับ
แต่ในที่สุดแล้ว เขาเองก็ต้องพิสูจน์ครับ บนเวทีตรงนี้นี่เองครับเปิดมาหมัด 1-2 ตามด้วยแข้งครับ ถือว่าทำได้ดีครับ ไม่มีเวลาที่จะดูชั้นดูเชิงครับ ทุกยกมีความหมายมีการเปิดเผยคะแนนในทุกๆยก
ดูครับเปิดเกมมาก็ใส่กันเลยครับดูน้องมิ้นเดินแต่ว่าพอเดินเข้าไปแล้วเจอต่อครับก้านแก้วนี่มีหมัดมีแข้งบวกมาครับทำให้ต้องตั้งหลักแต่ว่าพอตั้งหลักได้ก็เอาคืนทันทีเหมือนกันโอ้โหสนุกแล้วครับผ่านไป ช่วงแรกครับนาทีแรกของยกนี้นี่โอ้โหทั้งคู่นี่ออกกันหมดเลยครับใส่กันเต็มที่เลย
เอาละครับนี่ก็คืออีกหนึ่งผลผลิตครับที่ต้องบอกว่างอกเงยและก็เติบโตมาครับจากรอบวันอาทิตย์ตอนสัก
โอ้
10 โมงเช้าครับที่เวทีมวยราชดำเนินเนี่ยที่มีรายการจัดครับนี่ครับวันนี้เขาได้มีโอกาสชกรายการใหญ่อย่าง RWS ครับ
นี่ครับเราเชื่อว่าจะเป็นความภาคภูมิใจตลอดกาลครับประสบการณ์ที่ได้ขึ้นมาชกบนเวทีมวยราชดำเนินแห่งนี้ครับเตะขวาไปทีนึงยังไม่โดนครับแหมเดินเข้าหาแบบนี้สวยงามมากมีสลับขาแทงเข่าทำได้ดีหมัด
โอ้โห
1-2 ยังไง
แข่งกับหมัดแลกกันเอาในยังไงครับความแข็งแกร่งแม่จังหวะนี้มันใกล้เชือกมันไปไม่ได้ครับกรรมการรพินดึงมากลางเวทีให้เริ่มต้นกันใหม่เดินต่อครับทางด้านของก้านแก้วขยับแข้งซ้ายหน้าครับเตะล่างพับในไปก่อนโดนหมัดบวกสวนมาขวาขึ้นไป
หมัด 1-2มาอีกทีหนึ่ง
เอาครับอาวุธโอ้โหหลากหลายเลยครับนี่ครับมี
โอ้โหหมัด
โอ
หมัดครับ
้
เตะขึ้นไปครับแข้งขวามาครับน้องมิ้นครับ ขยับเดินครับไม่สนครับก้านแก้วเจอเหลี่ยมแทงขึ้นมาครับโอ้โห ไม่ธรรมดาซะแล้วครับคู่นี้
ชัดเจนครับน้องมิ้นเองก็ใช้จังหวะ2จังหวะฝีมือครับยืนตั้งรับตอบโต้ครับในขณะที่นักชกจากมุมน้ำเงินของเราเดินเข้าหาไม่สนใจครับหมัด 1-2 แล้วเตะขวาครับ
โอ้โหโอ้โห แม่ก้านแก้วนี่มาดูเหลือเกินครับ
โอ้ โห
แต่ว่าน้องมิ้นเองนี่ไม่ตกใจเลยครับยืนนิ่งๆมีแข้งขวาโตโอ้โห2 นาทีเดือดผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ
ช่วงพักยกครับเดี๋ยวดูครับ ทีมงานทั้งสองฝ่ายครับจะแก้เกมกันอย่างไรครับเพราะว่า นอกเหนือจากเกมที่ชกไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นคะแนนด้วยครับยกที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ป่ะยืนนิ่งๆออกหมัดออกศอกเลยต่อยแม่นๆเลยอย่าไปต่อยนอกแขนก็ดิ
คะแนนออกมาแบบไหนฉะนั้น เชื่อเหลือเกินว่าคงไม่ชกเหมือนเดิมแน่สำหรับผู้ที่ตกคะแนนตกเป็นรองครับ
ต่อยหมัดหน้าจิ้มเลย
น้องไมเดียน้องเดียของเราครับอ่ะมาดูครับ
ของใคร
<laughs> ของใครไม่รู้แต่คะแนนตอนนี้มาแล้วครับ
เอาครับคะแนนออกมานี่เสียงแตกครับมี2-1 เสียงครับเป็นทางด้านก้านแก้วครับที่ชนะไป10-9ทั้ง2เสียงเลยครับแล้วก็มีแพ้กับน้องมิ้น1เสียงครับ
ยกแรกคะแนนมาครับก้านแก้วทำได้ดีก็เข้าตากรรมการสองท่านเอาเดินต่อครับนี่แหละครับลูกเดินแบบนี้แหละครับทำให้กรรมการสองท่านบอกว่ามันเข้าตาดีเหลือเกินขณะที่ลูกดักเตะของน้องมิ้นครับเข้าตากรรมการหนึ่งท่านจนที่
โอ้
โอ
ก็ยังโอ
โอ้
้
ย
้ย
แม่หมัดมาแล้วครับก้านแก้วมีหมัดขวาเอาน้องมิ้นบวก้เข้าไปโอ้
โอ
เอาครับโอ้โหบวกครับมีบวกเหมือนกันครับชีวิตคิดบวกครับตอนนี้ครับวงในล็อกได้พยายามที่จะ
โห
จังหวะบวกเนี่ยอันตรายเหลือเกินครับออมตวน
เอาแล้วเปิดมาแบบนี้ถือว่าทำได้ดีครับอย่างที่บอกว่าคะแนนมีผลครับคะแนนมีผลแบบนี้ไม่ถอยแล้วนะครับน้องมินครับเอาละฮะวงในเข้ามาตีกรรมการแหมดูแล้วตีไม่ได้แยกออกมาก่อนครับอ่ะเปลี่ยนมาแล้วนะครับมุมแดงไม่ตั้งรับแล้วขอเดินบ้างครับบวกขวามา 2 ที
โอ้โห เอา โอ้โหบวกครับโอ้โห บวกก็โดนครับได้เหมือนกันแต่ก็โดนเหมือนกันเอาน้องมิ้นนี่สู้เพื่อคุณแม่ครับคุณแม่นี่ทำป้ายมาเชียร์เลยครับน้องมิ้นสู้ๆเอาดูครับสู้เพื่อแม่แต่ว่าก้านแก้วไม่สนแล้วครับลุยเข้าไป
ไอ้ที่ว่าถอยยกแรกเนี่ยไม่ใช่อะไรครับจะถอยไม่บอกแม่ครับทำชื่อมาเนี่ย
โอ้โห
ทำชื่อมาเชียร์ตกไม่โทรไปตัวหนึ่งครับโอ้ถอยไม่บอกแม่อยู่
อ่ะยังไงครับกลับมากลางเวทีแบบนี้โอ้โหการแก้ของเราเดินไม่มีถอยเลยครับเอา
โอ้โหโอ้โห ปังโอ้ปังโอ้โหน้องมิ้นโดน
แล้วบวกขวาแบบนี้ยังไง
หมัดขวาโดนอีกเอา
เอาแล้วเอาแล้วบวกแบบนี้มีลุ้นเลยครับดูครับแม่เข้าในมากรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โห
โอ้เดือดเหลือเกิน
อะไรกันอะไรกันโอ้โหดูเอาหมัดยังไงครับแม่ต่างคนต่างโดนต้องดูแล้วครับหัวใจนี่แกร่งเกินหญิงจริงๆครับทั้งสองคน
เอาครับยืนบวกกันเลยครับถีบไปก่อนครับการแก้วหมัดขวาเอาโดนเหมือนกัน ล็อกวงในไอ
โอ้โห
้
โอ้แม่ โอ้แล้วดูครับ
สุ ดๆครับ ต้องปรบมือโอ้โห
บวกขนาดนี้ยังยืนเต้นได้อีกเหรอ
นี่ครับคุณแม่น้องมิ้นครับแม่น้องมิ้นสู้สู้ สู้เพื่อแม่สู้ถวายชีวิตเลยครับแม่ยกนี้
ใช่ป่ะ ต่อยก็หายใจได้ดิ นะออกแข้ง
ยกที่ 3ลดดีกรีความเดือดกันหน่อยนะครับเพราะว่า2ยกผ่านไปเนี่ยโอ้โหบนเวทีนี้ทับลุกเป็นไฟครับบ้านของ Muay Thai ครับแม่เดือดอะไรขนาดนี้
กับคะแนนยกที่2ออกมาก็ยังเป็นก้านแก้วครับมุมน้ำเงินครับเป็นฝ่ายชนะไป10-9ทั้ง3เสียงครับอยู่เฉยไม่ได้ครับอองตวนต้องเล่
โอ
โอ้โ
นครั้บน้องมิน
แล้วมาแล้วครับน้องมินมาแล้วครับรู้แล้วตอนนี้ต้องหมัดเท่านั้นครับไม่มีน็อกไม่มีนับไม่มีคำว่าชนะครับอ่ะเข้าวงในมากรรมการแยกออกมาครับโอ้นับถือสปิริตนะครับ
ห โอ้โหอ้าวอ้าว
เดินใส่เดินทำขนาดนี้ครับแต่ว่าก้านแก้วต้องบอกว่าวางแผนมาดีมากครับแล้วดูฮะแม่โหนกแก้มของเขานั้นบวมเหลือเกินแต่ดูความอดทนความแข็งแกร่งไม่มีถอยเลย
โอ้สุดจริงๆครับมานี่แหละครับ ศักยภาพคุณภาพของมวยหญิงของเมืองไทยครับ ไม่แพ้ใครละครับนี่คือต้นตำรับนี่คือบ้านของ Muay Thai ครับเวที Muay Thai แห่งแรกของโลกครับความมันแบบนี้ครับเอายังไม่หยุดยังไม่จบเอาบวกกันอีก
โอ้ เอาครับหน้าสั่นเหมือนกันครับก้านแก้วโดนเข้าไปครับน้องมิ้นก็ตอนนี้นี่ทิ้งเลยครับพวกเรื่องของแข้งเข่าทิ้งไว้ก่อนครับหมัดอย่างเดียวครับโอ้โห
นี่ฮะทำถูกต้องครับเอายังไงครับเป๋หรือเปล่าครับยังไงโดนหมัดความลูกเมื่อกี้อ่ะ
เอา ต้องกอด โอ้โหสูตรจริงๆครับแม่คู่มวยหญิงครับ ความแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจวันนี้นี่ต้องบอกว่าแกร่งเกินหญิงครับนี่ครับสตรีเหล็กของจริงครับ เลือดนักสู้ครับเอาแม่ยังไงครับก้านแก้ว น้องมินเองก็เหมือนจะแผ่วลงไปครับในช่วงปลายครับ30 วินาทีสุดท้าย
ไปครับเดินครับตอนนี้เป็นช่วงการเดินของทางด้านก้านแก้วบ้างครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ชกได้แบบสุดๆเลยครับเอาครับเหมือนว่าจะบวกกันมีอีกไหมครับสักชุดหนึ่ง
โอ้ ต้องรอลุ้นดูครับเพราะว่าตอนนี้แม่จากหมัดหนักกลายเป็นหนักหมัดหรือเปล่าครับดูฮะชักจะยกแขนไม่ขึ้นเหมือนกันครับ
ช่วงปลายแล้วครับ10 วินาทีครับมา จบแบบไหนจบอย่างไรไม่รู้ครับคะแนนตอนนี้นี่ต้องบอกว่าฝั่งสีน้ำเงินครับก้านแก้วนี่นำอยู่แล้วครับ19-18 20-18 แล้วก็เสมอกัน1เสียงเดี๋ยวมาดูครับหมดยกแล้วครับเป็น3ยกคุณภาพของคู่มวยหญิงคู่นี้ครับนี่แหละครับเสียงปรบมือดังๆจากแฟนมวยที่บ้านของ Muay Thai นี่ดังสนั่นครับ
มาดูครับไฮไลท์ทั้งหมดครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ จังหวะ ต่อยหมัดแล้วเติมด้วยแข้งครับการแก้วเจอศอกครับโอ้โหนี่ครับ เตะขวาครับบวกกับหมัดครับเป๋เหมือนกันครับ น้องมินครับโอ้โหโดนเข้าไปครับ ยังยักหน้าทำยักคิ้วได้แล้วว่าไม่เป็นไรโอ้โหแต่จังหวะนี้นี่ลูกแข็งแรงครับ
ที่พี่ฉันบอกครับ ลูกแข็งแรงนี่แหละน่าจะเป็นคีย์หลักในการ เอาชนะในวันนี้ครับเพราะว่า น้องก้านแก้วก็โดนเยอะครับไม่ใช่ว่าไม่โดนครับแต่ว่าความแข็งแกร่งความแข็งแรงครับโดนแล้วทีต่อทีดูฮะโอ้โห น้องมิ้นของเราโดนแล้วมีสะดุ้งสะเทือนครับโอ้โห
Ladies and gentlemen, after 3 rounds of Muay Thai actions, we go to the judges' scorecard. The first round scored is about 28-29. The second judge scored 27-30. And the last round scored 27-30. We have a winner by way of unanimous decision. Blue Corner ก้านแก้วเพชรไพรัตน์